ก่อนจะมีบาบิโลน ก่อนจะมีจักรวรรดิ ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักการเขียน โลกใบนี้อาจเคยถูกลบล้างด้วยสายน้ำ ในลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส มนุษย์ยุคแรกเริ่มได้จารึกเรื่องราวน้ำท่วมครั้งใหญ่ ที่ไม่ได้เป็นเพียงภัยพิบัติ แต่มันคือคำพิพากษาจากเทพเจ้า เรื่องเล่าของอุตนาปิด ผู้รอดชีวิตจากการล้างโลก กลายเป็นต้นแบบของตำนานโนอาห์และน้ำท่วมโลกในศาสนาทั่วโลก นี่คือเรื่องราวที่ฝังอยู่ในแผ่นดินเหนียวของสุเมเรียน เรื่องที่อาจจะเคยเกิดขึ้นจริง และอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ขอต้อนรับสู่ น้ำท่วมก่อนกำเนิดบาบิโลน ตำนานดึกดำบรรพ์แห่งสองฝั่งยูเฟรติส เสียงคำรามของฟ้าคำรนหาฝนที่โถมกระหน่ำดั่งความพิโรธของเทพเจ้า น้ำทะเลที่ไหลหลากมาท่วมแผ่นดินจนจมหายไปหมดสิ้น หากคุณคิดว่าเรื่องนี้คือภาพจำจากเรื่องราวน้ำท่วมโลกในพระคัมภีร์ไบเบิล คุณคิดถูกเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ก่อนหน้าที่นครบาบิโลนจะถือกำเนิด ก่อนหน้าที่กษัตริย์ฮัมมูราบีจะสลักกฎหมายไว้บนแผ่นหิน ก่อนหน้าที่มนุษย์จะสร้างหอคอยแห่งบาเบล ยังมีตำนานน้ำท่วมใหญ่อันลึกลับ ที่ถูกจารึกไว้ในแผ่นดินลุ่มแม่น้ำสองสายนั่นคือ ยูเฟรติสและไทกริส แผ่นดินที่รู้จักกันในนามเมโสโปเตเมียดินแดนแห่งอารยธรรมแรกของมนุษยชาติ น้ำท่วมก่อนกำเนิดบาบิโลน ตำนานการล้างโลกจากลุ่มแม่น้ำสองสาย หากมนุษย์ในยุคโบราณเคยเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม ฝนที่ตกไม่ขาดสายน้ำที่ไหลหลากจากขอบฟ้า และเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คือบทลงโทษจากเทพเจ้า คุณอาจไม่ผิดนัก เพราะแนวคิดนั้นคือหลักฐานของตำนานน้ำท่วมโลก ที่ฝังรากลึกอยู่ในจินตนาการของมนุษย์ทั่วโลก และที่ดินแดนซึ่งถูกขนานนามว่าอู่แห่งอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ดินแดนระหว่างแม่น้ำไทกริสกับยูเฟรติส ตำนานน้ำท่วมครั้งใหญ่ได้ถูกบันทึกไว้ในรูปแบบที่ลึกซึ้งทรงพลัง และมีอิทธิพลต่อศาสนาและวรรณกรรมในอีกหลายพันปีถัดมา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของหายนะหากแต่คือบทเริ่มต้นของการเกิดใหม่ เมโสโปเตเมีย แหล่งกำเนิดอารยธรรมและความเชื่อ ย้อนเวลากลับไปราว 3,000 ถึง 4,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช บริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสเต็มไปด้วยอารยธรรมรุ่งเรือง เมืองสำคัญเช่นเมืองอูรุก เมืองอู เมืองชูรุป และอื่นๆ เต็มไปด้วยวัดเทวสถาน และแผ่นดินเหนียวที่จารึกเรื่องราวมากมายด้วยอักษรคูนิฟอร์ม แต่ในบรรดาบันทึกโบราณเหล่านั้น หนึ่งในเรื่องที่สำคัญและมีอิทธิพลมากที่สุดคือ เรื่องเล่าเกี่ยวกับน้ำท่วมโลก มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเพื่อล่อลูกหลานเข้านอน แต่คือคำเตือนเรื่องศีลธรรม และภาพสะท้อนของความเปราะบางของมนุษย์ต่อธรรมชาติ มหากาพย์กิลกาเมชและตำนานของอุตนาปิด ตำนานน้ำท่วมปรากฏใน มหากาพย์กิลกาเมชหนึ่งในวรรณกรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยเล่าผ่านตัวละครชื่ออุตนาปิด มนุษย์ผู้ได้รับการบอกกล่าวล่วงหน้าจากเทพเอียว่าโลกกำลังจะถูกล้างด้วยน้ำ เทพเจ้าผู้ครองสวรรค์เอนลิว ไม่พอใจกับมนุษย์ที่เพิ่มจำนวนจนเสียงดังเกินไป และไม่มีความเคารพต่อเทพเจ้าเขาจึงสั่งทำลายทุกสิ่งด้วยน้ำท่วมใหญ่ อุตนาปิดได้รับคำสั่งให้สร้างเรือขนคนในครอบครัว สัตว์และเมล็ดพันธุ์พืชขึ้นเรือไว้ เสียงสายฝนที่ตกไม่หยุดยาวนาน6 วัน 7 คืน เมืองทั้งเมืองล่มจมแม้แต่เทพบางองค์ก็หวาดกลัว เมื่อทุกสิ่งสงบลงเรือของอุตนาปิดก็จอดอยู่บนยอดเขานิมุต เขาส่งนกออกไปเพื่อตรวจสอบแผ่นดิน เป็ดนกนางนวล และสุดท้ายนกพิราบที่บินออกไปและไม่กลับมาอีก เพราะพบผืนดินแล้ว หลายคนอาจสงสัยว่า เรื่องน้ำท่วมโลกในตำนานเมโสโปเตเมียเป็นเพียงเรื่องแต่งหรือไม่ แต่นักโบราณคดีกลับพบสิ่งน่าสนใจมากมาย ในเมืองชูรุปและอู นักขุดค้นพบชั้นดินตะกอนหนาทึบที่ดูเหมือนผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ ซึ่งคาดว่าเกิดราว 2,900 ปีก่อนคริสต์ศักราช ร่องรอยนี้สนับสนุนแนวคิดที่ว่าตำนานอาจมีหลักฐานจากเหตุการณ์จริง เพียงแต่ผู้คนในสมัยนั้นอาจคิดว่านั่นคือน้ำท่วมทั้งโลก เพราะเมืองที่พวกเขารู้จักคือโลกทั้งหมดของพวกเขา ในตำนานเมโสโปเตเมีย การล้างโลกไม่ได้เกิดจากเหตุธรรมชาติเท่านั้น แต่เป็นผลมาจากความโกรธของเทพเจ้า เรื่องนี้สะท้อนความเชื่อว่าเทพคือผู้ควบคุมธรรมชาติ และมนุษย์ต้องดำรงชีวิตให้เป็นไปตามสมดุลแห่งจักรวาล เทพเอนลินคือเทพแห่งพลังธรรมชาติ เทพเอียคือเทพแห่งปัญญา การที่เทพเอียช่วยมนุษย์บางคนรอดพ้นจากการล้างโลก แสดงให้เห็นว่าแม้เทพเจ้าจะลงโทษแต่มนุษย์ที่มีคุณธรรมก็ยังสามารถรอดได้ สิ่งนี้กลายเป็นแก่นกลางที่ปรากฏซ้ำๆในศาสนาอื่น เช่นโนอาห์ในไบเบิล มานูในอินเดีย หรือแม้แต่เดคาลิออนในตำนานกรีก เรื่องราวของน้ำท่วมโลกไม่ได้จำกัดอยู่แค่เมโสโปเตเมีย ศาสนาคริสต์และยิวเรื่องของโนอาห์ที่สร้างเรือตามคำสั่งของพระเจ้านำสัตว์ขึ้นเรืออย่างละคู่ ล่องลอยอยู่ 40 วัน 40 คืน จนสุดท้ายไปเกยที่ภูเขาอารารัต ฮินดู พระวิษณุกลายร่างเป็นปลาชื่อมาสยะ เตือนมนูให้สร้างเรือและช่วยลากเรือผ่านมหาสมุทร จีน ตำนานพระยูปราบน้ำท่วมในสมัยจักรพรรดิเยา ชนพื้นเมืองอเมริกา ชาวมายา อินคาและออสเตรเลียพื้นเมืองต่างก็มีเรื่องราวคล้ายกัน ทำไมเรื่องราวเหล่านี้จึงพบในหลายวัฒนธรรม บางนักวิชาการเสนอว่า มนุษย์ยุคโบราณอาจประสบกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่นน้ำทะเลหนุนสูง แผ่นดินไหวน้ำแข็งละลายหลังยุคน้ำแข็ง ซึ่งทำให้พวกเขารวบรวมประสบการณ์ และเล่าต่อในรูปของตำนานก่อนหน้าบาบิโลน ตำนานคือรากฐานของอารยธรรม บาบิโลนไม่ได้ถือกำเนิดอย่างโดดเดี่ยว หากแต่ยืนอยู่บนรากฐานของความเชื่อ และตำนานที่สืบทอดมาจากซูเมเรียนและอัคคาเดียน อุตนาปิดในยุคก่อน ถูกดัดแปลงกลายเป็นพระหรือกษัตริย์ในตำนานของชาวบาบิโลน ตำนานเรือใหญ่กลายเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรม เทพเอียกลายเป็นเอนกิเทพแห่งสายน้ำและความรู้ ในขณะที่แนวคิดการเลือกมนุษย์หนึ่งคนเพื่อความรอด ได้กลายเป็นแก่นเรื่องของความยุติธรรม และศีลธรรมในระบบความเชื่อยุคต่อมา จากเรือไม้สู่แผ่นหินและอนาคต วันนี้เราอาจไม่สามารถรู้ได้ว่าเกิดน้ำท่วมโลกจริงหรือไม่ แต่เรื่องเล่านี้บอกเราว่า มนุษย์กลัวการสูญสิ้น และในขณะเดียวกันก็เชื่อในการเริ่มต้นใหม่ น้ำในตำนานจึงไม่ใช่แค่สื่อแห่งความตาย แต่คือสัญลักษณ์ของการชำระล้างและการเกิดใหม่ จากแผ่นดินเหนียวของเมโสโปเตเมีย สู่หน้าคัมภีร์พระคัมภีร์สู่จอสารคดีของยุคดิจิทัล ตำนานน้ำท่วมโลกยังคงก้องกังวานเพื่อเตือนให้เราตั้งคำถามว่า มนุษย์จะเรียนรู้อะไรจากการล่มสลายครั้งก่อน ก่อนที่คลื่นลูกใหม่จะมาอีกครั้ง